Save คลิปนี้ไว้เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังจะไปเที่ยวเขาใหญ่ วันนี้จะพาไปร้านลับที่ถูกและดีมากราคาแบบนี้ก็คือหายากมากในเขาใหญ่ แล้วคุณภาพอาหารก็คือแบบเลิศทุกอย่างแบบใหญ่เบิ้ม เจอพร้อมกับผักสดกรอบจากสวนใครไม่ชอบกินผักก็ต้องชอบแล้วแหละคราวนี้ วันนี้เราพากันมาที่สวนผักลุงฤทธิ์นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอปากช่องเขาใหญ่นะคะบรรยากาศร้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะชิลๆแล้วก็มีที่นั่งด้านบนด้วย บรรยากาศร้านก็คือร่มรื่นน่านั่งมาก แล้ววันที่เราไปก็คือไม่มีคนเลยนะคะ บรรยากาศร้านชิลแค่ไหนก็ดูจากคนนี้นะคะ นอนแบบไม่สนใครเลย หิวมากแล้วก็เริ่มสั่งอาหารกันเลยนะคะ ตอนแรกตกใจกับราคาอาหาร แต่พออาหารมาเสิร์ฟเท่านั้นแหละตกใจกับปริมาณอาหาร เข้าไปอีกค่ะ
Oh my god.
ฟังจากเสียงเพื่อนสาวดิฉันก็น่าจะรู้นะคะ จานนี้ สามร้อย กว่าบาทค่ะทุกคนเป็นซี่โครงหมูแบบใหญ่เบิ้มใหญ่กว่ามือดิฉันเลย จานนึงเป็นแซลมอนนะคะ จานนี้ก็ สามร้อย กว่าบาทเหมือนกัน ทุกคนจะหาแซลมอน สอง ชิ้น สามร้อย กว่าบาทได้ที่ไหนอะแล้วชิ้นใหญ่มากและทุกจานก็เสิร์ฟพร้อมผักสดแบบนี้เลยนะ ซึ่งสวนผักของคุณลุงคุณป้าก็อยู่ด้านหลังนะคะ รับประกันความสดใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ให้ดูซี่โครงนะคะ ก็คือชิ้นใหญ่มากทุกคนแล้วรสชาติก็คือโคตรอร่อยแซลมอนก็คือฉ่ำสดความสุกแบบพอดีเวอร์เป็นเมนูน้ำที่คุณป้าแนะนำนะคะ ตัวแรกเป็นอะโวคาโดผลไม้รวมนะคะ ตัวนี้ก็คือสดชื่นมาก และอันนี้ก็คือคุณป้าแนะนำนะคะ เป็นน้ำผึ้งมะนาว โดยใช้มะนาวแล้วก็น้ำผึ้งแท้ๆจากสวนของคุณป้าเลยค่ะ มันสดชื่นแล้วก็ดีมากค่ะทุกคนห้ามพลาดบอกเลยตัวนี้มาต้องกินนะ ยังไม่จบค่ะ เราสั่งสเต็กหมูรวมมาอีก เสิร์ฟพร้อมกับผักสดๆเหมือนเดิมลืมบอกว่าทุกจานเสิร์ฟพร้อมกับขนมปังกระเทียมแล้วก็ส้มแบบนี้มาให้ด้วยนะ ให้ดูความนุ่มของหมูก็คือนุ่มมากทุกคนอร่อย แล้วกินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วก็คือแซ่บสะบัดเลยทุกคน ฉ่ำมันจุยซี่มันอร่อย แล้วขนมปังกระเทียมก็อร่อยมากสั่งเพิ่มอีกแล้ว คุณลุงคุณป้าคือน่ารักมากค่ะทุกคนแกดีใจที่เรามานะ เพราะว่าร้านแกไม่ค่อยมีคนรู้จักแล้วก็ไม่ค่อยมีคนมาเลย ทุกอย่างก็คือสดใหม่รสชาติอร่อยและที่สำคัญก็คือราคาไม่แพงเลยค่ะทุกคน คุ้มมากราคาแบบเกินคุณภาพยังมีอีกหลายเมนู รอบหน้าไปจัดอีกแน่นอน อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ ปักหมุดมาเลยค่ะสวนผักลุงฤทธิ์ที่เขาใหญ่